สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เราก็จะมากินข้าวเมนูของเราวันนี้ได้อะไร วันนี้ได้แกงปลา ปลาอะไรเนาะเขาเรียกว่าปลาตะเพียน หรือว่าปลาตะเพียนนี่แหละ อันนี้ ล่ามะเขือใส่ไข่ใส่ปลาทูนะคะ พี่น้องนี่ ภาษาบ้านคอยเขาฮ้องว่าซุปมะเขือ ใส่ไข่ใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราก็ได้สองเมนูนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายก็มากินข้าว
มา กิน
นี่ค่ะ เอาครกค่ะ
เอาเข้ามาเลยนะ
ติดน้อยตัวหันเลย มาค่ะ มากินข้าว น้องก้อย มากินข้าวเร็ว
กินเลยค่ะ
น้องก้อยบอกว่าวันนี้ยังอิ่มอยู่เลย เพิ่งจะกินลูกชิ้นไปเมื่อกี้
หนูกินข้าวกับลูกชิ้นไปเมื่อกี้ค่ะ โอ้ย
มืดคือเดียว มืด ที่ตู้บ้านอยู่
ไปเรื่อยคุยไป
เข้าในบ้าน
มาแล้ว นี่เลยกินแล้วแหละ
ไม่ค่อยกินข้าวมาเมื่อกี้นี่ แล้วกินอีเหละ
แล้วเราได้กินข้าวผัดเนาะ
กินข้าวผัด
ปลา
น้ำคุณก้อนนี่เอ้ย เอามาพี่ปลานั่นแหละ
เพิ่ม เพิ่มของถ่าย ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย มาค่ะ FC ที่น่ารักอยู่ทางบ้านมากินข้าวด้วยกันนะคะ ซุปมะเขือ
บ้านหลังนั้นไม่กินเลย
หนูบอก ขโมยเสื้อแม่มานุ่ง
ซุปมะเขือ อร่อยมาก
ก็มีหอดนาที
อันนี้แกงปลา ชิมดูสิ
ว่าบ่เผ็ดก็ชูอยู่
อร่อยมากค่ะ เอฟซี กินคำไหนก็อือหือ อือหือ เพราะว่ามันอร่อย ปลาของเราจะแกงใส่หน่อไม้ที่เราทำเอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้เค็ม หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ หน่อไม้เราทำเอง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ